ครับผมขออนุญาตแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทางด้านภูมิปัญญาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทางขึ้นก่อนที่ท่านจะขึ้นไป เที่ยวที่วัดอนาลโยนะครับ ท่านก็จะ เห็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนั่นก็คือ ที่ แกะสลัก หินทรายนะครับ และก็แกะสลักหินนะครับ เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นรูปต่างๆนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็น ที่ของ สล่าสิงห์คำสมเครือนะครับ ลูกชายของสลาโปสมเครือ ผู้เฒ่าซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับการแกะสลัก พระพุทธรูปหินของจังหวัดพะเยามาแต่ในอดีตกาลนะครับ และที่นี่ ก็เป็นที่สถานที่แกะสลักหินนะครับของลูกชาย ก็คือสล่าสิงห์คำ สมเครือนะครับ ผมก็ขออนุญาตพาท่านเข้าไปเยี่ยมชม การแกะสลักหินครับผม ครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณด้านหลังผมนี้นะครับ ก็เป็น หินทรายนะครับ ซึ่งหินทรายนี้ก็ พื้นที่ในแหล่งในที่จังหวัดพะเยาเราที่เองนะครับ แล้วก็หินทราย ละเกะละกะนี่แหละครับ ก็เป็น วัตถุดิบที่ทาง สล่าสิงห์คำนะครับ พร้อมกับทีมงานเนี่ยได้นำมาแกะเป็น พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็แกะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งก็คือตามคำสั่งของลูกค้านะครับ ว่าต้องการเป็นรูปอะไรนะครับ ก็เอาแบบมาให้นะครับ ทางสล่าสิงห์คำก็จะ ดำเนินการออกแบบแล้วก็ดำเนินการแกะสลักตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับ ครับท่านครับ ท่านผู้นี้แหละครับก็คือท่านสล่าสิงห์คำสมเครือนะครับ ซึ่งเป็นบุตรชายของพ่อโปสมเครือนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ พ่อก็อายุมากแล้วนะครับ ก็พักผ่อนแล้วก็ให้ ลูกชายคือสล่าสิงห์คำเนี่ยเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ทางด้านศิลปะทางด้านการแกะสลัก พระพุทธรูปและแกะสลักรูปต่างๆนะครับ ก็ยินดีนะครับทาง พี่สิงห์คำสมเครือพร้อมกับครอบครัวนะครับ ทั้งลูกและภรรยานะครับ ก็พร้อมที่จะต้อนรับท่านนะครับ ถ้าหากท่านมีความสนใจ อยากจะแวะเยี่ยมเยียน การดูการแกะสลักหินทราย แกะสลักหิน แกะสลักพระพุทธรูป แกะสลักรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ก่อนที่ท่านจะขึ้นไป กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนารโยนะครับ ท่านก็สามารถแวะ เยี่ยมนะครับท่านสล่าสิงห์คำได้นะครับ ทางด้านขวามือก่อนขึ้นวัดนารโยครับ